สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศ ทั้งในและก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องปัจจุบันที่น่าสนใจ เราไม่พลาดที่จะหยิบยก แล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้ Sportbar Story ไปดูกันที่เรื่องราวของไค ฮาแวร์ตซ์นะคะ นักเตะสารพัดประโยชน์ของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่กำลังโชว์ฟอร์มดีในตำแหน่งหน้าเป้า โดยเฉพาะในเกมลีกที่บุกไปเอาชนะไบรตันถึงถิ่น สามประตูต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ หก เมษายนที่ผ่านมา ฮาแวร์ตซ์ก็จัดการยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง ช่วยทีมคว้า สาม แต้มค่ะทะยานขึ้นนำจ่าฝูงชั่วคราวในขณะนั้นนะคะ โดยมีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด แต้มจากการลงแข่ง สามสิบเอ็ด นัด ซึ่งเป็นการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างสนุกทีเดียวค่ะ ที่สำคัญตอนนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่แพ้ใครในลีกมากกว่า สิบเอ็ด นัดแล้วนะคะ โดยชนะถึง สิบ นัด เสมอ หนึ่ง นัดและที่สำคัญค่ะ สิบเอ็ด นัดที่ว่ามาเนี่ย ฮาแวร์ตซ์ก็จัดการยิงไปถึง ห้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ ตอนนี้เขากลายเป็นโมเมนตัมของทีมแล้วก็สร้าง Impact ให้ทีมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ หากย้อนกลับไปก่อนเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ปืนใหญ่ก็ได้ประกาศคว้าตัวไค ฮาแวร์ตซ์ สตาร์ทีมชาติเยอรมนีในวัย ยี่สิบสี่ ปีมาจากเชลซีค่ะมีการเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเป็นเวลา ห้า ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ค่าตัวเขาอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์นะคะ คิดเป็นเงินไทยประมาณ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านปอนด์ หรือว่าประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท แล้วก็สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นเบอร์เดิมกับตอนที่เล่นให้กับเชลซีและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่ก็มีคำถามตามมาแหละค่ะ ว่าเขาจะเล่นในตำแหน่งไหนภายใต้ระบบของอาร์เตต้านะคะ เพราะว่าตอนที่เล่นให้กับเชลซีเขาถือเป็นนักเตะอเนกประสงค์ที่เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกและกองหน้า นอกจากนี้ยังสามารถเล่นริมเส้นทั้งสองข้างได้ อีกทั้งยังทำได้ดีทั้งสองเท้า แต่การมาอยู่กับอาร์เซนอลซึ่งเป็นทีมที่ไม่ได้มีปัญหาในแนวรุก จึงยังมีข้อสงสัยแหละค่ะ ว่าอาร์เตต้าจะจับเขาไปอยู่ตำแหน่งไหนของทีมกระทั่งเริ่มต้นฤดูกาลนะคะ ไค ฮาแวร์ตซ์เนี่ยถูกจับให้อยู่ในตำแหน่งกองกลางตัวรุก แต่ดูเหมือนตำแหน่งนี้จะไม่เหมาะกับเขาเท่าไหร่แล้วค่ะ ทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ประทับใจแฟนบอล โดยในเกมกับฟูแล่มซึ่งเป็นนัดที่ สาม ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ก็เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะ โดยเฉพาะในจังหวะที่ฮาแวร์ตซ์พยายามชิงบอลเล่นกับกาเบรียลมาติเนลลี่ ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยเข้าขากันจนเกิดเสียงบ่นว่าฮาแวร์ตซ์เล่นเหมือนไม่ได้ซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีม นอกจากนี้ในหลายๆจังหวะจากหลายๆนัด การเล่นบอลเท้าสู่เท้าหรือว่าจังหวะสอดขึ้นไปทำประตูของเขาก็เกิดปัญหาบ่อยครั้ง จังหวะสุดท้ายที่จะจบสกอร์เขาก็ทำได้ไม่ดีพอค่ะ นอกจากนี้ยังมีปัญหาในเรื่องของจังหวะการเช็คตำแหน่งล้ำหน้า จึงไม่แปลกที่จะเกิดความไม่พอใจของแฟนปืนใหญ่นะคะ แล้วก็มีเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลให้ลอง drop เขาเป็นตัวสำรองไปก่อน และจะว่าไปแล้วการที่ฮาแวร์ตเล่นไม่ออก ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการกดดันตัวเองแหละค่ะ เพราะว่าการย้ายมาครั้งนี้ของเขาเนี่ยมาพร้อมกับค่าตัวที่สูงเป็นอันดับสอง รองจากดีแคลนไรซ์ในดิวซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ การแบกรับความคาดหวังและพยายามจนเกินไป จึงส่งผลให้เล่นไม่ค่อยออก แล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ ยิ่งในเกมที่ปืนใหญ่เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเป็นนัดที่สี่ของฤดูกาล เจ้าตัวก็มีโอกาสยิงจ่อๆแต่ว่ากลับยิงพลาดแบบเหลือเชื่อนะคะ ทำให้ยิ่งตอกย้ำว่าเขาเองเนี่ยน่าจะไม่เหมาะกับอาร์เซนอลจริงๆแล้วค่ะ ร้อนถึงอาร์เตต้าต้องออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องฮาแวร์ตเลยนะคะ และเปรียบเทียบช่วงปรับตัวของฮาแวร์ตเหมือนกับสมัยเริ่มจีบภรรยาแหละค่ะ ที่ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ส่งข้อความไปหาเดินหน้าลุยจนสุดท้ายภรรยาก็รับรักนะคะ ด้านฮาแวร์ตเองค่ะก็ออกมาขอเวลาในการปรับตัว ซึ่งแม้ในช่วงแรกเนี่ยฟอร์มของเขายังไม่เข้าที่เข้าทางกับอาร์เซนอล แต่ทั้งเขาอาร์เตต้าและทีมงานก็ไม่ได้ดูดายนะคะ พยายามปรับจูนตัวนักเตะและเพื่อนร่วมทีมอย่างสุดความสามารถ และแล้วฮาแวร์ตก็ปลดล็อกเลยค่ะ ยิงประตูแรกให้ปืนใหญ่ได้สำเร็จในนัดที่เจ็ดของลีกนะคะ เป็นเกมเยือนบอร์นมัธเกมนี้เพื่อนๆในทีมหลีกทางให้เขารับหน้าที่สังหารจุดโทษเพื่อเรียกความมั่นใจ จนนำมาซึ่งชัยชนะเหนือบอร์นมัธ สี่ ประตูต่อศูนย์ จากจุดโทษเนี่ยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นใจของเขาเลยนะคะ เขาเริ่มปรับตัวพร้อมทำประตูเรื่อยๆค่ะ เรียกว่าผลงานเนี่ยดีวันดีคืนจนในเกมนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาล อาร์เซนอลยกพลไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่เบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม ฮาแวร์ตลงสนามในฐานะตัวสำรองค่ะ แล้วก็สวมบท super sub โหม่งประตูชัยช่วงท้ายเกมให้ทีมเก็บ สาม แต้มสำคัญ ในอีก สอง นัดถัดมาก็เป็นเกมกับลูตันทาวน์นะคะ ปืนใหญ่ก็จัดการเก็บ สาม แต้มด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสาม นัดนี้ฮาแวร์ตเป็นคนยิงตีเสมอ สาม ประตูต่อสาม ค่ะซึ่งประตูตีเสมอของเขากลายเป็นสารตั้งต้นในการเก็บชัยชนะให้ทีม และในนัดกับไบรตันซึ่งเป็นนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาล เขาก็ยังคงยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง จนเขาเองก็เปิดใจเลยนะคะ หลังจากที่ยิงประตูได้เรื่อยๆ ความมั่นใจของเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้นและจะพยายามรักษาฟอร์มเก่งนี้เอาไว้ให้ได้ ดูเหมือนว่าฮาแวร์ตซ์ก็จะสามารถรักษาคำมั่นสัญญาในการรักษาฟอร์มที่ดีเอาไว้ได้ หลังจากที่ได้รับหน้าที่ให้ลงไปยืนประจำการในตำแหน่งกองหน้า และสามารถเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างลงตัวในตำแหน่งนี้ โดยเฉพาะตำแหน่งหน้าเป้าที่ทำได้ดีแบบต่อเนื่องค่ะ ทั้งยิงทั้งจ่ายสี่นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวในพรีเมียร์ลีกนะคะ จนนัดล่าสุดกับไบรตันซึ่งเป็นนัดที่ สามสิบสอง ของฤดูกาล ฮาแวร์ตซ์ก็ท็อปฟอร์มสวมร่างทองยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งค่ะ พาปืนใหญ่บุกถล่มไบรตันไป สาม ประตูต่อศูนย์ ก็ยิ่งตอกย้ำว่าตำแหน่งหน้าเป้าคือตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขาที่สุดนะคะ จนอาร์เตต้าเองต้องออกมากล่าวชื่นชมว่าเขามี Impact ต่อเกมอย่างมาก สถิติของเขาตอนนี้ดูดีมาก เขาจำเป็นต้องรักษาระดับแบบนี้เอาไว้ ทั้งเขาและเพื่อนร่วมทีม ต่างก็รู้สึกผ่อนคลายอย่างมากเมื่อได้ลงทำหน้าที่ในตำแหน่งที่ตนเองถนัด แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ตนเองนั้นเคยคิดว่าไคเล่นได้ สาม ตำแหน่งที่แตกต่างกัน รวมถึงกองหน้าตัวเป้า แต่จนกว่าเราจะได้สัมผัสมัน และในตอนนี้ไคกำลังมี Impact มหาศาลกับทีม ฟอร์มโดยรวมของเขาดีมาโดยตลอด และตอนนี้จำนวนการมีส่วนร่วมกับประตูก็สูงมาก ไคต้องรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้ เขามีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมรายล้อมรอบตัว และเราก็พยายามจะสร้างบรรยากาศที่ถูกต้องสำหรับเขามาโดยตลอด ความมั่นใจคือเรื่องสำคัญสำหรับผู้เล่นทุกคน และหวังว่าเราได้มอบความรักที่ไคต้องการ เพราะแน่นอนเลยว่าเพื่อนร่วมทีม สตาฟโค้ช และตอนนี้เหล่าแฟนบอลกำลังรู้สึกแบบนั้นเช่นกัน ด้วยทักษะที่หลากหลาย ชาญฉลาด คิดเร็วทำเร็ว ยอดเยี่ยมกับจังหวะจบสกอร์นะคะ มาถึงตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยกลายเป็นนักเตะในตำแหน่ง False Nine ที่ผสมผสานระหว่างกองกลางตัวรุกและกองหน้าในคนเดียวกันนะคะ ทำหน้าที่แบบ two in one ได้อย่างกลมกล่อมลงตัวที่สุดเลยละค่ะ จนตอนนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าเขาเหมาะสมกับอาร์เซนอลและเข้าไปนั่งในใจแฟนปืนใหญ่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว